ขอให้ตั้งอกตั้งใจ นะ ตั้งมั่นในใจตัวเอง นะ แสวงหาสัจธรรมอันเป็นหนึ่ง อันเลิศอันเป็นหนึ่ง อันสะเทือนเลือนลั่นต่อโลกธาตุนี่ อย่าไปแสวงหา อันสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน อย่าไปแสวงหาสิ่งที่ไม่แน่นอนเรียกว่า อนิจจัง อย่าไปแสวงหาสิ่งที่มันไม่จริง เพราะฉะนั้น หาธรรมะ หาจิตหาใจ หาศีลหาธรรม เนาะ ขอให้พวกเราทุกคน ลูกหลานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จงตั้งมั่น อยู่ในศีลในธรรมในข้อวัดปฏิบัติ ชำระล้างนำเอาธรรมะเอานำเอาอานาปานสติ มาชำระล้าง สันดานที่ฝังแน่น อยู่ในจิตในใจ ให้บริสุทธิ์สะอาด ผ่องแผ้ว ให้เป็นแสงสว่างแก่โลก ขอสาธุการได้ทำแค่นี้ก่อนสาธุ